สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead ซีซั่นที่ สิบเอ็ด ปิดตำนานซอมบี้ซีรีส์อันดับหนึ่งตลอดกาล มหากาพย์ซีรีส์เกี่ยวกับการระบาดของโรค จนทำให้ผู้คนจำนวนมาก ต่างก็ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ส่วนผู้คนที่ยังมีชีวิต พวกเขาต่างก็ต้องพยายามหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้กับพวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังที่แม็กกี้เธอตัดสินใจที่จะพาทุกคนนั้นไปยังคลังเสบียงลับของทางจอร์จี้ แต่ทว่าระหว่างทาง พวกเธอกลับเจอกับกลุ่มชายใส่หน้ากาก และเท่านั้นยังไม่พอ พวกมันก็ยังโจมตีใส่คนในกลุ่มของเธออีกด้วย เรื่องราวในซีรีส์มันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่สาม หลังที่พวกแม็กกี้ถูกชายกลุ่มใส่หน้ากากโจมตี จึงทำให้พวกเขานั้นต่างต้องวิ่งหนีตายไปคนละทิศละทาง แถมตอนนี้เพื่อนกลุ่มใหม่ของแม็กกี้ พวกเขาต่างก็ถูกพวกมันเล่นงาน ตัดภาพมาที่อเล็กซานเดรีย ตอนนี้ทุกคนที่อยู่ด้านในชุมชน ต่างก็ยังคงพยายามหาทางซ่อมกำแพง เพื่อพยายามป้องกันพวกซอมบี้จากที่ด้านนอก ทางด้านแครอล เธอก็เลยพูดบอกกับแอรอนไป ว่าพวกเรานั้นจะรออยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้นะ เสบียง อาหาร หรือแม้แต่กระทั่งพืชผักของพวกเรานั้น ตอนนี้มันก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว แต่ในขณะที่พวกพ่อๆแม่ๆกำลังวุ่นวายการออกไปหาเสบียงอยู่นั้น พวกเด็กๆที่อยู่ด้านในนี้ ทั้งจูดิธ เฮอร์เซล และก็เพื่อนคนอื่นๆ พวกเขาต่างก็ใช้เวลานี้นั่งล้อมวงคิดเลข ฟาดการ์ดกันไปมาอย่างผ่อนคลาย ตัดภาพกลับไปที่แม็กกี้ หลังที่เธอกับคนในกลุ่มพลัดหลงกัน ตอนนี้เธอก็พยายามหาที่ซ่อนจากกลุ่มชายใส่หน้ากาก จนกระทั่งตัวของเธอนั้นก็เดินเข้ามาเจอกับตึกร้างตึกหนึ่ง แม็กกี้ตัดสินใจลองสำรวจเข้าไปที่ด้านใน แต่ทว่าพอเธอหนีพวกคนกลับต้องมาเจอกับพวกซอมบี้ และเท่านั้นยังไม่พอ ทันใดนั้น แม็กกี้เธอก็ปะหน้ากับชายใส่หน้ากากที่ด้านในตึกร้างนี้ แต่ตัวของเธอนั้นก็ยังโหดพอที่จะสามารถจัดการกับเขา จนตัวของเขานั้นก็ร่วงลงไปที่ด้านล่างตึกนี้ และหลังที่เธอลงมาสำรวจดูที่ด้านล่าง แต่ทว่าไอ้พวกชายใส่หน้ากากคนอื่นๆที่ดักรอจัดการพวกเธออยู่นั้น จู่ๆมันก็โผล่มา คราวนี้ล่ะ แม็กกี้เธอยังต้องจำเป็นออกแรงบู๊ต่อสู้กับพวกมันอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่เธอกับนีแกนนั้นจะช่วยกันปิดจ็อบพวกมันจนตายในที่สุด และพอพวกเขาทั้งคู่เจอกับอันเดน พวกเขาก็พบว่าตอนนี้ตัวของอันเดนนั้นก็ถูกพวกมันทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ และเสียเลือดไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งตอนนี้ทางด้านแม็กกี้ เธอก็ยังไม่ยอมเชื่อใจทางด้านนีแกน จึงทำให้นีแกนนั้นต้องตัดสินใจพูดตอบกลับเธอไป ว่าฉันก็อยู่ข้างเดียวกับพวกเธอนะ และหลังที่แครอลแมกนากับเคลลี่ตัดสินใจออกมาที่ด้านนอกชุมชนเพื่อมาหาอาหารหรืออะไรก็ได้ที่สามารถกลับไปทำอาหารให้กับทุกคนกินได้ทันใดนั้นเธอก็ได้เจอกับโรซิต้าที่ตอนนี้เธอก็พยายามเก็บเห็ดอยู่เช่นกัน และหลังจากนั้นพวกเธอทั้งสี่คนก็ดันไปเจอกับม้าตัวหนึ่งที่มันอยู่กลางป่าพอเห็นแบบนี้พวกเธอจะไม่รอช้าพยายามจะจับม้าตัวนี้กลับมาที่อเล็กซานเดรียให้ได้แต่ม้าที่ไหนล่ะมันจะยอมให้คนจับได้โดยง่ายพอทางด้านเคลลี่จะใช้บ่วงเชือกจับมันเจ้าม้าตัวนี้มันก็เลยรีบวิ่งควบหนีหายไปทันที ซึ่งทางด้านของแครอลเธอก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะจับม้าตัวนี้กลับไปแบบเป็นๆเพราะเธอต่างก็รู้ดีว่าเจ้าม้านี่แหละมันก็จำเป็นและก็มีประโยชน์ในการเดินทางสำหรับพวกเธอและทันใดนั้นพวกเธอก็เห็นฝูงม้าซึ่งพวกมันก็กำลังวิ่งตรงไปยังคอกม้าของพวกมัน พอเห็นแบบนี้พวกเธอทั้งสี่คนจึงไม่รอช้ารีบตามฝูงม้าพวกนี้ไปทันทีแต่คราวนี้พวกเธอก็เลือกที่ไม่ใช้บ่วงเชือกจับมันแต่เลือกที่เดินเข้าไปหาพวกมันด้วยมือเปล่าและในที่สุดพวกเธอก็สามารถจับม้าฝูงนี้ได้สำเร็จตัดภาพกลับมาที่แม็กกี้ตอนนี้เธอกับนีแกนก็ช่วยกันพยุงตัวของอันเดนเดินลงมาจากตึกร้างพอออกมาที่ด้านนอกพวกเธอก็ได้เจออากาธาแต่ทว่าตอนนี้ทางด้านดันแคนพี่ลำประจำกลุ่มของเขา เขาก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักซึ่งแม็กกี้เธอก็รู้ดีว่าดังแคนเพื่อนในกลุ่มใหม่ของเธอนั้นเขาคงจะไม่รอดเป็นแน่และหลังที่ดังแคนสิ้นใจซึ่งสิ่งที่แม็กกี้ทำให้เขาได้อย่างเดียวนั้นนั่นก็คือการปิดจ็อบเขาที่หัวเพื่อไม่ให้กลายร่างเป็นซอมบี้ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ได้มีแต่ฝั่งของเขาเท่านั้นที่รับบาดเจ็บ และพอทางด้านแกเบี้ยวเขาเจอในกลุ่มของชายใส่หน้ากากคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่กลางป่า เขาก็ตัดสินใจเดินตรงมาพูดถามกับชายคนนี้ว่าพวกนายพยายามฆ่าเพื่อนของฉันทำไมกัน ซึ่งพอชายคนนี้เห็นว่าทางด้านเกรเบียลเขาก็เป็นบาทหลวงเขาก็เลยพูดขอให้เกรเบียลนั้นช่วยสวดมนต์ภาวนาให้กับเขาทีแต่ทว่าสิ่งที่ชายคนนี้ได้กลับไปนั้นมันก็ไม่ได้เป็นบทสวดแต่มันก็เป็นมีดที่ปักไปที่หัวของเขาแทน ตัดภาพกลับมาที่แม็กกี้หลังที่พวกเขาออกเดินทางกันไม่ได้สักพัก เธอก็พูดบอกกับนีแกนไปว่าตอนนี้คุณก็เป็นอิสระแล้วคุณอยากจะไปไหนจะไปทำอะไรคุณก็สามารถทำได้เลยตามสบายซึ่งพอได้ยินแบบนั้นทางด้านนีแกนเขาก็เลยพูดตอบกลับเธอไปว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแล้วฉันก็สามารถช่วยเธอกับชุมชนอเล็กซานเดรียได้ซึ่งพอได้ยินแบบนี้แม็กกี้เธอก็เลยพูดตอบกลับเขาไป ว่าไม่เลยมันไม่เคยเปลี่ยนนายอาจจะสามารถหลอกคนอื่นได้สำเร็จแต่มันก็ไม่ใช่สำหรับฉันและนายก็เลิกทำตัวเป็นพวกเดียวกับพวกฉันได้แล้วและหลังที่พวกเขาตัดสินใจออกเดินเท้าก็ไม่ได้สักพัก ทางด้านนีแกนเขาก็เห็นป้ายที่เขียนติดกับต้นไม้ไว้ว่าคนทรยศ และเท่านี้ยังไม่พอต้นไม้ต้นนี้มันก็ยังมีร่างของซอมบี้ซึ่งก่อนหน้านี้คนที่ถูกจับมามัดเขาก็คงถูกใครบางกลุ่มทำการเผาเขาทั้งเป็น และเท่านี้ยังไม่พอตอนนี้ที่ด้านหลังของพวกเขานั้นมันก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้พวกเขายังต้องช่วยกันจัดการเคลียร์พวกซอมบี้พวกนี้เพื่อทำการฝ่าวงล้อมพวกมันออกไป แต่ทว่าทางด้านอากาธาเธอก็กลับพลาดท่าถูกซอมบี้ตัวหนึ่งกัดเข้าไปที่แขนและในขณะที่แม็กกี้เธอกำลังจะเข้าไปช่วยดึงอากาธาออกมา ทางด้านนีแกนเขาก็เลยต้องตัดสินใจรีบไปลากตัวของแม็กกี้ออกมาจากฝูงซอมบี้ก่อนที่ตัวของเธอนั้นจะกลายเป็นเหยื่อและถูกพวกมันจัดการปิดจ็อบเหมือนกับทางด้านอากาธาเพื่อนของเธอ ตัดภาพกลับมาที่กลุ่มของแครอลพอทั้งสี่สาวสามารถจับม้ากลับมาที่อเล็กซานเดรียได้ และพอทุกคนที่อยู่ด้านในชุมชนนี้เห็นม้าฝูงนี้พวกเขาต่างก็ต้องดีใจและก็เริ่มมีรอยยิ้มกลับมาอีกครั้งแต่ทว่าถึงแม้ว่าพวกเธอนั้นจะเอาม้าไว้ใช้สำหรับเดินทาง แต่แครอลเธอก็รู้ดีว่าตอนนี้คนในชุมชนของเธอนั้นต่างก็ต้องการอาหารหรือว่าเนื้อสัตว์มากขนาดไหนแครอลจึงจำเป็นที่ต้องตัดสินใจทำการจบชีวิตม้าตัวนี้ด้วยตัวของเธอเอง ซึ่งตอนที่เธอลงมือทำไปนั้นเธอทำไปเธอก็ร้องไห้ไปและหลังที่พวกเขาเอาเนื้อม้าย่างพวกนี้มาทำการเสิร์ฟให้กับพวกเด็กๆกินมันก็เหมือนกับว่าจะมีแต่เฮอร์เซลลูกชายของแม็กกี้คนเดียวเท่านั้นที่เคยหม่ำเนื้อม้าพวกนี้มาก่อน ตัดภาพกลับมาที่นีแกนหลังที่อากาธาและดังแคนพวกเขาทั้งคู่ตายแล้วตอนนี้พวกเขาที่เหลืออยู่เพียงสามคนต่างก็ยังคงต้องพยายามออกเดินเท้ามุ่งหน้ากันไปตามถนนต่อไป และหลังที่พวกเขาทั้งสามคนออกเดินเท้าไม่ได้สักพัก พวกเขาก็เลือกที่เปลี่ยนแปลงเส้นทางเดินกลับเข้าไปที่ด้านในป่าถึงแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะรู้ว่าที่ด้านในป่าแห่งนี้มันก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้แต่ยังไงมันก็น่าจะปลอดภัยกว่าการเดินบนท้องถนนซึ่งระหว่างทางนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับโบสถ์ร้างหลังหนึ่งที่อยู่ข้างในป่าพวกทั้งสามตัดสินใจที่จะเข้ามาหาที่พักเพราะตอนนี้ทางด้านอันเดนเขาก็ไม่สามารถเดินต่อไปไหวแล้วและตัวเขานั้นก็จะทำให้การเดินทางในการหาเสบียงของพวกเขาในครั้งนี้มันก็จะช้าลงทางด้านอันเดนเขาก็เลยพูดบอกกับแม็กกี้ไปว่าที่ผมนั้นยอมออกมาที่นี่กับคุณ เพราะคนในชุมชนหรือลูกๆของพวกเรานั้นพวกเขาต่างก็ต้องการอาหารยังไงพวกเราก็ต้องทำต่อจนกว่าเรื่องนี้มันจะสำเร็จ และอันเดนเขายังพูดถามแม็กกี้ต่ออีกว่าถ้าหากแผนที่คุณคิดเอาไว้มันเกิดล้มเหลวล่ะพวกเราจะเอายังไงกันต่อดีแต่ทางด้านของแม็กกี้เธอกลับพูดบอกกับอันเดนกลับไปพร้อมกับโยนความผิดเรื่องทั้งหมดนี้ให้กับนีแกนว่าสิ่งที่พวกเราลำบากกันอยู่ในตอนนี้นั้นมันก็เป็นเพราะนายซึ่งหลายปีก่อนหน้านี้พวกเราทุกคนต่างก็เคยอยู่กันอย่างสงบสุขอยู่กันอย่างพอเพียงแต่นายกลับพาคนของนายมาบุกยึดพร้อมกับทำลายทุกอย่างที่พวกเรามีแหมแม็กกี้เธอไม่ยอมจบกับนีแกนจริงๆแต่ถึงแม้ว่าแม็กกี้เธอจะอคติและฝังใจกับเรื่องราวในอดีตกับทางด้านของนีแกนแต่เนื่องจากตอนนี้ทางด้านอันเดนเขาก็ไม่สามารถเดินต่อไปไหวแล้วจึงทำให้ทางด้านแม็กกี้เธอก็ไม่มีทางเลือกยังไงเธอก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปให้เฮอร์เซลหรือทางด้านคนในชุมชนของเธอ จึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วเธอกับนีแกนพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ต้องตัดสินใจที่จะออกเดินทางกันต่อเพื่อที่จะมุ่งหน้าตามหาเสบียงที่ด้านนอกนี้ตามลำพังกันสองต่อสองโดยไม่มีคนคอยไกล่เกลี่ยอย่างทางด้านอันเดน และตอนที่สามของซีรีส์ The Walking Dead ซีซั่นที่สิบเอ็ดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยล่ะก็ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ